สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพามาตำแจ่วเนาะจ้ะ <laughs> ตำแจ่วจ้ำมีขั่วพริก หอมแดงกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศเนาะจ้ะแล้วเราก็ขั่วสุกแล้วแล้วเราก็สิมาตำเลยค่ะตำให้ละเอียดละเอียดนะคะเราจะค่อยสิปรุงตำกันเลยค่ะใส่ชูรสลงไปให้เพิ่นตำง่ายๆแตกไว ตอนปลาร้าที่เราสิใส่อั่นแจ่วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิใส่เป็นปลาร้าสดเนาะจ้ะปลาร้าตัวเลยค่ะพอได้จ้ำเนาะจ้ะเนาะสิมีปลาเข็งปลากี้เดิด <laughs> เอามาใส่เอามาใส่ตำใส่แจ่วกันเลยค่ะเราตำพริกละเอียดดีแล้วเราก็ใส่ตอนปลาร้าลงไปเลยค่ะกับเลเลอิหยังเนี่ย <laughs> เลเลให้เข้ากันนะจ๊ะ เราใส่มะเขือเทศลงไปนำเพื่อสิมีความเปรี้ยวตำใส่แจ่วสิน้อยแซ่บเลยค่ะเติมน้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยค่ะบ่ทันได้นัวปานใดก็ค่อยค่อยตำอย่าตำแห้งเดี๋ยวมันสิกระเด็นเข้าตาคือผักผักที่มากินกับแจ่วเนาะจ้ะมื้อนี้มีหน่อไม้ต้ม มีแตงกวาค่ะ นี่ค่ะหน้าตาแจ่วปลาร้าของเฮาเนาะจ้ะเป็นจั่งใดจ้า เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยค่ะมื้อนี้ก็สิพากินข้าวกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ